10 คำคมสร้างแรงบันดาลใจให้ประสบความสำเร็จ สิ่งที่คุณเลือกทำในแต่ละวัน จะกำหนดระยะห่างระหว่างความฝันกับความจริง หยาดเหงื่อและน้ำตา คือราคาที่คุณต้องจ่ายให้กับความสำเร็จ คนที่ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ ย่อมตกเป็นเหยื่อของสถานการณ์เสมอ การตอบรับโอกาสที่ไม่ใช่ของเรา คือการยอมรับที่จะเดินทางสู่เป้าหมายช้าลง ความโกรธเพียงชั่ววูบอาจสูบอนาคตเราไปทั้งชีวิต วินัยเกิดจากการเริ่ม ไม่ได้เกิดจากการรอ ความสำเร็จไม่ได้เกิดจากการขอ แต่เกิดจากการลงมือทำ ถ้าแค่ได้ยินจะลืม แต่ถ้าได้ท่องจะจำ แต่ถ้าได้ทำจะสำเร็จ จำไว้ว่าความสำเร็จจะเกิดขึ้นเพียงสองครั้งเสมอ ครั้งแรกที่ใจ ครั้งที่สองในความเป็นจริง คนสำเร็จเห็นอุปสรรคเป็นบันได คนไม่เอาไหนเห็นมันเป็นกำแพง มียาดีไม่กินก็ไม่หาย มีข้อคิดที่ดีมากมาย ไม่นำไปใช้ก็ไร้ผล หากเพื่อนๆชอบคำคมเหล่านี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ